รอญาติธรรม 4-5 ท่าน มาเดี๋ยวทำคลิปหน่อยนึง คนที่มันหลงการปฏิบัติหลงการแสวงหา หลงมันทางโลก หลงเอาตัวตนไปเป็นหลงรู้อยู่ภายในจิต หลงเชื่อหลงจำหลงกระทำ ปฏิบัติแทบตายสุดท้ายก็หลงหมดไม่มีอะไรให้หา มันพลิกออกมาไม่เป็นคน มันพลิกออกมาเป็นสติ แบบสัมมาไม่เป็น เป็นสมาธิแบบสัมมาไม่เป็น เป็นปัญญาแบบสัมมาไม่เป็น เพราะมันไม่เห็นถูกมันหลงขังตัวเองอยู่ภายในเนี่ย เขาเรียกอาสวะโอ้ขอบคุณมากครับ เขาเรียกว่าอาสวะภายในเนี่ยจิตมโนวิญญาณสังขารสัญญาเวทนารูป มันมีตัวหลงอยู่ในนั้นน่ะ มันหลงอยู่ใน ตัวที่มันครอบอยู่มันต้องพลิกออกมานะฮะ พลิกออกมาไม่ได้หรอกเพราะมันยังหลงอยู่
สาธุอาจารย์แล้วมันพลิกยังไง
เห็นไหม
ปรุงอีกแล้วเห็นไหม
เอาอีกแล้วถามคำถาม
ก็ติดในภาษานี่ไงแต่ไม่เห็นตัวเองมันจะพลิกได้ยังไง
นั่นแหละมันปรุงที่ไม่ถาม
ก็เขาพูดอะไรมาก็จำแล้วก็มาปรุงแต่งต่อ นั่นแหละเพราะไปตามภาษาที่ พูดไง พอจำได้มันพลิกยังไงสงสัยแต่ไม่เห็นตัวปรุงแต่งตัวสงสัยมันพลิกออกตรงนั้นแหละ
ไม่มันเห็นตั้งแต่อยู่ก่อนที่จะเดินไปเก็บผ้าแล้วอาจารย์
ไม่เกี่ยว ไอตัวเมื่อกี้นี่ป้ายังไม่เห็นเลย
แต่เห็นก่อนนั้นแล้วมันก็ไม่ถามทีนี้
พอมันไม่ได้ยินไงพอได้ยินผมพูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ปังมันก็จุบปรุงเลยไง
ใช่ตัวที่กูอยากถาม
ที่อยากถาม
แต่ไม่เห็นตัวที่ตัวเองปรุงมันจะพลิกออกมาได้ยังไงล่ะ เขาจึงเรียกว่ารู้ก่อนคิดรู้ก่อนพูดไงอันนี้คิดแล้วจะตามหาตัวรู้พอได้ยินปั๊บเนี่ยคิดเลยแล้วอยากรู้ทีหลัง นั่นแหละมันเลยไม่เห็น ที่ผมบอกว่าพลิกมันพลิกอีกด้านนึง มันต้องเห็นว่าตัวเองน่ะตัวเองพูดน่ะมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว คิดขึ้นมามันก็ไม่เที่ยงแต่จะเอาตรงนั้นไง
หมายมัน
พอได้ยินเสียงปั๊บเสียงก็ไม่เที่ยงนะดับไปแล้วไปคิดต่ออีกสงสัยต่อจะเอาไอ้ตัวที่ ได้ยินน่ะ แล้วก็อยากจะได้ตัวที่ตัวเองปรุงถามแค่นั้นเองตัวเองก็ไม่เห็นมาเอ้า ปรุงขึ้นมาทั้งนั้นน่ะ
มีตัวอยู่แต่ไม่เห็นมันไม่รู้จักมัน
ไม่รู้จัก เพราะไปอะไรไปตามแต่ตัวปรุง ไปตามรู้แต่ปรุงไปตามสัญญาสังขารไปตามรู้อยู่นะไปหลงอยากรู้ตามสิ่งที่เขาพูดทางหูแต่ไม่เห็นตัวเองไงออกมาที่หูที่เสียงผมแล้ว นั่นแหละ คนมันก็เลยติดอยู่แงกอยู่ภายในนั่นน่ะหลงเพราะสักพักหนึ่งคิดละไม่รู้ว่าตัวเองปรุง มันก็เลยออกมาไม่ได้ เพราะไอ้ตัวนั้นน่ะ มันลากอยู่มันขังอยู่อ่ะ ตัวจำตัวคิดตัวรู้ตัวได้ยินน่ะ ได้ยินแล้วก็ปรุงแต่งไปอ่ะนั่นแหละมันขังอยู่ขังไว้ในใจน่ะ
ที่ตอนไม่ปรุงก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไร
อืม
รู้สึกว่า
อืม
ไม่เห็นมีอะไร
อืม
ผมยังไม่มี
ใช่
พอมีมาก็ไม่เห็นมัน
อืม
<chuckles> นานๆมันจะมีมานะหลวงตา
ไม่มาหรอกผมเห็นถามทุกคนเลยแหละจะโพ่งยังไงเขาโพ่งกันยังไงอย่าไปบอกว่านานๆจะมีมา ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นมันจะโพ่งได้ไงเพราะไม่ติดตัวปรุงตัวสัญญาตัวนั้นอยู่ ไอการโพ่งเนี่ยมันเหมือนการที่เราเอ้ยอยู่ๆมันหิวข้าวขึ้นมาได้ไงเนี่ยแบบเนี้ยมันเป็นขึ้นมาเอง
ค่ะ
ตัวอยากแอบอยู่ไม่เห็น
ก็ไปนั่งท่อง ในห้องอ่ะ3 ชั่วโมงท่อง อยากจะโพ่ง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 ไปท่องนั่งท่องเลยเดี๋ยวป้าจะวางเอง ถ้า <laughs> ป้าเหนื่อย <laughs> คิดให้มันวางไงคิดให้มันโพ่งไง ผมบอกว่ามันหลงการทำหมดแหละทุกคนอ่ะมันหลงอยู่ภายในแล้วมันหลงรู้หลงคิดหลงจำหลงปรุงหลงแต่ง มันพลิกออกมาไม่ได้ พลิกออกมาเห็นไงเห็นอาการกระทำของขันธ์น่ะ มันมีแต่ไปฟังเขาไปจำเขาเอามามโนต่อ แล้วก็ปรุงแต่งว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมเนาะอย่างนี้ไหมเนาะอย่างนั้นไหมเนาะ แต่ไม่เห็นไอ้ตัวที่มันทำอยู่นั่นน่ะตัวที่มันค้นหาน่ะไม่เห็น <laughs> กับเป็นอยู่กับมันเนี่ยเอ๊ะมันจะยังไง แล้วก็เที่ยวก็ถามคน เนี่ยมันจะโพ่งยังไงเนี่ย เขาโพ่งกันยังไงแต่ไม่เห็นตัวเองไง ในเมื่อไม่เห็นตัวเองมัน โอ้ยมันก็หลงอยู่นั่นเนี่ยนะ หลงอยู่ภายในน่ะหลงคิดหลงปรุงหลงแต่งน่ะคิดขึ้นมาก็ยังไม่รู้ตัวเลย คือมันครอบงำไม่หมดเลยต้องปรุงแต่งถามสงสัยพอเกิดอารมณ์เนี่ยโทรมาหาผมนะทางไลน์ สอบถามธรรมมันไม่มีธรรมหรอก เนี่ยผมรู้สึกว่าโล่งภายในเนี่ย เกิดอาการ ขนลุกขนชันเนี่ยมันคืออะไรโอ้ยก็เหมือนปวดฉี่อ่ะ เหมือนเราปวดฉี่กับเราขี้เสร็จเราหิวข้าวแล้วเรากินแล้วเราอิ่มนั่นแหละเหมือนเดียวกันกับเนี่ย สงสัยไหมแบบเนี้ย <laughs> เอาแล้วเวลาลมพัดมาโดนตัวเองเย็นน่ะสงสัยไหม นั่นแหละ <laughs> มนุษย์มันขี้สงสัยเพราะมันมัวแต่คิดหาเหตุหาผล กับไม่มันเหมือนอาการ กระทบนั่นแหละเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเนี่ยมันแบบเนี้ยแค่เนี้ย
ลูกหนึ่งแข็งลูกหนึ่งนิ่มปรุงขึ้นมาพูด
จะนิ่งไม่แข็งเนี่ยก็ตามมันเห็นแค่ความรู้สึกนั่นน่ะ เขาถึงบอกว่า ธรรมะ ถ้ามันมีการปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันรู้ไหมล่ะมันเห็นไหมล่ะแค่นั้นแหละ ไอ้รู้นี่มันรู้อยู่แล้วนี่จับเนี่ยมันก็รู้แต่มันเห็นความรู้สึกไหมใช่ไหม เนี่ยมันรู้เลย แล้วเวลามันคิดขึ้นมาพูดเนี่ยมันรู้อยู่แล้วแต่มันเห็นไหมตัวเองคิดอะไรขึ้นมาพูด เนี่ยมันหลงกันอยู่ตรงเนี้ย มันมีแต่สงสัยต่อคิดต่อเอ๊ยยังไง <laughs> จะเอาอ่ะ มันจะเอาสัญญาสังขารมันตามสัญญาสังขารอยู่หลายๆคนน่ะ พอดีเขาพูดดีหน่อยโอ้ยชอบเขาตอบถูกใจ หลอกตัวเองเป็นวันเหมือนผิดหวังเรื่องผัวเรื่องเมียอย่างเงี้ย เศร้าทุกทาง ธุรกิจล้มละลายอย่างเงี้ยได้ไปปรึกษาเขาก็บอกมันเป็นอย่างนี้โอ้สบายใจแล้ว โอ้ท่านสอนดีมากเลยใจเย็นขึ้นสงบขึ้น <laughs> ผมจะบอกพวกมึงอะแม่งโคตรหลงโคตรโง่เลย มึงแค่นี้มึงชอบแค่นี้เดี๋ยวมึงก็ทุกข์อีกเหมือนเดิม เพราะมึงไม่เห็นตัวเอง ถ้าเห็นตัวเองเนี่ยมันจะม้วนกลับเข้ามาหาตัวเองหมดแหละมันจะรู้ระบบงาน เมื่อมันไม่เห็นตัวเองมันจะรู้ระบบงานเนี่ยมันก็ปรุงอย่างเดียวอ่ะ คิดปรุงก็อยู่ฝ่ายปรุงแต่งหมดเลยฝ่ายจิตมโนวิญญาณหมดเลย เราเลยไม่เห็น งานของจิตมโนวิญญาณมันทำงานยังไงระบบมันทำยังไง เลยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เลยไปอ่านตำราอ่านพระสูตรเขาบอกปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างนี้เมื่อตากระทบรูปปรุงกันหมดเลยแต่ไม่เคยเห็นระบบงาน <laughs> ถูกไหมหลวงตา ไม่เคยเห็นแจ้งในระบบงานที่มัน เนี่ยคือไปฟังเขาว่าเขาผลิตนะเขาใส่เกลือใส่ชูรสใช่ไหมแต่ไอ้ ขั้นตอนการผลิตเราไม่เคยเห็นไงโรงงานมันอ่ะ มีแต่เขียนข้างถุงมาใช่ไหมขนมนี่ใส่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 นี่ แล้วก็จำเอา เนี่ยผมถึงบอกว่าคนน่ะมันถึงศึกษามันไม่เห็นระบบงาน มันต้องมองเข้ามาหาตัวเอง ไอ้ตัวเนี่ยงานของมันเลยงานของเราเนี่ย จิตของเรานี่คืองานของเรา มันออกไปทำงานแล้วไอ้โรงงานนี่แม่งเราเป็นทาสมันอยู่เราอยู่ในระบบมันหลงอยู่ในระบบของงานเนี่ยมันออกมานอกงานไม่ได้มาคุมงานไม่ได้ ถูกงานคุม <laughs> มันต้องออกมาคุมงาน มันต้องออกมาเห็นอะไรเห็นตัวเอง ไม่ได้ไปตามพวกนี้ตัวนี้มันพาออกไปท่องเที่ยวไปหมดเลย เราต้องมาเห็นมัน แต่ไม่เข้าไปอยู่กับมันไม่ให้มันครอบออกมาเห็นมัน เห็นมันเนี่ย ทั้งระบบทั้งฟังก์ชัน นี่คือธรรมะไม่งั้นน่ะหลงกันหมดแหละทีนี้พอหลงมันอยู่ก็มีการปฏิบัติทำนู่นทำนี่กันใช่ไหมล่ะมีรูปแบบนั่งสมาธิถือศีลภาวนานู่นก็ไปคิดไปปรุงไปแต่งเอาไง ก็ผมบอกว่ามันไม่เที่ยงอ่ะ จะคิดอะไร <laughs> ไม่เห็นตัวเองว่าตัวเองความคิดมันไม่เที่ยงความจำไม่เที่ยง ร่างกายไม่เที่ยง <laughs> ความรู้สึกอารมณ์มันไม่เที่ยงกลับไม่เห็นเวลาอะไรกระทบกับปรุงไปก่อนละ ทีนี้ก็ไปปล่อยละวางทีหลังโอ้ยเราทุกข์ไปตอนไหนแล้วก็บอกว่าเราไม่โกรธเขาเนาะ โกรธก็เป็นทุกข์ ทีนี้มีอะไรมากระทบก็เนี่ยคนนี้ไม่ดีคนนี้พูดดีนี่พระอริยะอย่างนี้จะเป็นพระอริยะได้ยังไงพูดจาก็ไม่เพราะ ตั้งอย่างนี้สิท่านสอนดีมากเลยเนี่ยปรุงหมดอ่ะ <laughs> ใช่ไหมแม่ก็เลยไม่เห็นเอ้ากูหลงนี่ว่าไม่เลยไม่เห็นตัวเองไงต้นตอของอวิชชาเลยไม่เห็น ถูกอวิชชาครอบงำหมดเลย เชื่อในสิ่งที่เห็นเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเชื่อในกลิ่น เชื่อในรสเชื่อในกายสัมผัส นะ เชื่อในใจที่มันกระทบ เกิดการบีบคั้นมันไม่เห็นต้นตอพวกเนี้ย ไม่มีทางมันเป็นกับมันถ้ามันไม่เห็นมันอ่ะเพราะอะไรเพราะมันคอยรู้อยู่ มันก็เลยเวลามันคิดก็มีกูคิดเพราะมันรู้ไง มันรู้ว่ากูคิด พอมันจำก็มีกูจำมันรู้ว่ากูจำยังมีกูรู้อยู่ แต่มันไม่เห็น มันก็เลยไปติดตัวรู้ ทั้งที่ไอ้ตัวรู้นี่มันมีมาตั้งแต่แรกอะตั้งแต่เกิดอะ นั่นแหละ มันธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆผมถึงบอกว่า เราอย่าไปถามเราต้องเห็นตัวเองเห็นตัวเองอยู่ตลอดผมก็บอกอยู่ตอนเดินออกมา ให้เห็นตัวเองนะ แต่กลับไม่เห็นจิตตัวเองเห็นกายตัวเองเห็นอารมณ์เฉยๆแต่ไม่เห็นจิตตัวเองทำงาน เวลาผมบอกว่า รู้ตัวไหมที่พูดรู้ก็บอกว่ารู้เห็นความคิดอ่ะเห็นอะไรไม่เห็นหรอกคิดเอา โอเค